หรือการใช้เสียงเพลง นะครับ ก็อยากจะฝากกันแล้วกันนะครับ ฝากด้วยความเป็น ผู้ที่ทำมานานรู้แล้วผมก็ทำไปตั้งเยอะตั้งแยะ สุดท้ายก็ต้องมานั่งเครียดเนาะ ครับ สวัสดียามค่ำครับ สวัสดีครับ ก็ทักทายทุกท่านนะครับ มีความสุขยามเย็นนะครับ ผมก็ภารกิจเสร็จแล้วครับ ก็เลย ให้ระยะเวลานะครับ ให้ประสบการณ์เรามากขึ้น เราจะรู้ว่าประสบการณ์ที่ผมเจอมา ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปัน ก็เลยเน้นกับท่านที่กำลังเปิดโหมดสร้างอาชีพ หรือ คนที่กำลัง สะสมอะไรมาแบ่งปันความรู้นิดหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่ก็แล้วกัน รอบนี้อยากจะแบ่งปันให้กับมือใหม่ นะครับ หรือท่านที่กำลังเปิดโหมดมืออาชีพ หรือการใช้เสียงเพลง นะครับ ก็อยากจะฝากกันแล้วกันนะครับ ฝากด้วยความเป็น ผู้ที่ทำมานาน ให้ระยะเวลานะครับ ให้ประสบการณ์เรามากขึ้น เราจะรู้ว่าลิขสิทธิ์ไม่ใช่เพลงต้นฉบับ คือคลิปไหนอะบางครั้งเราทำมานานใช่ไหมนานมากอะ อย่างผมทำมา8 เดือนเป็นพันคลิปท่านนึกดูที่คลิปไหน เป็นเพลงลิขสิทธิ์เราก็ต้องแล้วกัน เพราะบางคนเนี่ยเขาใช้ได้เต็มที่ครับ ยอดวิวเยอะมาก แต่เขาไม่ได้เปิดโหมดนะ เขาไม่ได้เปิดโหมด เขาทำสนุกสนุกหรือเขาอาจจะมีรูปแบบอื่น ต้องมานั่งทำหลายอย่าง มันก็ไม่หมดไม่จบไม่สิ้นสักทีครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นความรู้ก็แล้วกันว่า ให้ระยะเวลานะครับ ให้ประสบการณ์เรามากขึ้น เราจะรู้ว่าเราก็มีประสบการณ์ที่ต้องมาตามแก้ครับ ต้องมาตามแก้ เพราะท่านกำลังเริ่มต้นนั้นยังไม่สายนะครับ ที่จะปฏิบัติ ส่วนท่านอื่น ๆ ที่ทำมาเยอะแล้วนะครับ ก็ลองไปทบทวนตัวเองดู ทุกวันผมก็พยายาม เพราะท่านกำลังเริ่มต้นนั้นยังไม่สายนะครับ ที่จะปฏิบัติ ส่วนท่านอื่น ๆ ที่ทำมาเยอะแล้วนะครับ ก็ลองไปทบทวนตัวเองดู ทุกวันผมก็พยายามประสบการณ์ที่ผมเจอมา ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปัน ก็เลยเน้นกับท่านที่กำลังเปิดโหมดสร้างอาชีพ หรือ คนที่กำลัง สะสมเครื่องมือน้อยที่ให้เราได้ใช้เยอะแยะทั้งคลิปสั้นคลิปยาวใช่ไหมทั้งข้อความรูปภาพ ทั้งสตอรี่ทั้งอะไรสด ทั้งรีที่เป็นรายได้มากกว่าที่จะมาเปิดโหมดตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นผมเคยหลงมาแล้วนะครับ ก็เอาของเขามาใช้ครับพลาดหมดเลยครับ แดงหมดเลยครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็อยู่แต่ก็ยังไม่หมดครับ ไม่จบไม่สิ้น นั่นคือการในช่องสตอรี่แล้วก็ในช่องคลิปสั้นนะครับ การใช้สติกเกอร์ ก็อยากจะบอกว่าสองสิ่งสำคัญที่มือใหม่ควรรู้นะครับ ในสิ่งที่เวลาเราเปิดโหมดมืออาชีพแล้วเราต้องให้ความสำคัญ มิกทั้งแรงบันดาลใจ มีสิ่งที่เป็นเครื่องมือที่เขาให้เราใช้ แล้วก็มีหลายตัวที่สามารถสร้างรายได้ได้ เครื่องมือน้อยที่ให้เราได้ใช้เยอะแยะทั้งคลิปสั้นคลิปยาวใช่ไหมทั้งข้อความรูปภาพ ทั้งสตอรี่ทั้งอะไรสด ทั้งรี ลบไม่หมดลำโพงแดงก็มาอีกประมาณนี้ เดือนนี้มา4รอบแล้วครับลำโพงแดงมาแต่ละรอบก็10กว่าคลิป10กว่าคลิป นะครับอันนี้ก็คือบทเรียนคือ ให้ระยะเวลานะครับให้ประสบการณ์เรา มากขึ้นเราจะรู้ว่าควรจะใช้แบบไหนใช้อย่างไรดีกว่าแต่ถ้าเราเป็นมือใหม่นะครับก็อย่าไปเลียนแบบเพราะคนบางคนเขาสามารถใช้ได้แต่เขาไม่ได้เปิดโหมดสร้างอาชีพนะครับอย่าหลงตรงนี้ด้วยเราได้ประสบการณ์มาส่วนหนึ่งซึ่งไม่อยากจะให้ท่านพลาดโอกาสนะครับเวลาเรา ไม่รู้หรือเราทำลงไปแล้วเหมือนผมนะครับ พอผมไม่รู้แล้วก็ป้องกันแล้วก็ไม่ผิดเหมือนผม ตอนนี้ผมต้องมาทยอยลบ ก็ใช้เวลากันเพราะบางคนเนี่ยเขาใช้ได้เต็มที่ครับยอดวิวเยอะมากแต่เขาไม่ได้เปิดโหมดนะเขาไม่ได้เปิดโหมดเขาทำสนุกสนุกหรือเขาอาจจะมีรูปแบบอื่นต้องมานั่งทำหลายอย่างมันก็ไม่หมดไม่จบไม่สิ้นสักทีครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นความรู้ก็แล้วกันว่าที่สร้างรายได้นะครับก็เป็นการเรียนรู้นะครับเป็นการเรียนรู้ ท่านที่ทำมานานแล้วก็ฟังได้ครับก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกันเนาะเป็นการฟื้นฟูก็แล้วกัน นะก็ เป็น ความรู้นะครับประสบการณ์นะครับที่อยากแบ่งปันให้กับมือใหม่หรือท่านที่กำลังเปิดโหมดสร้างอาชีพนะครับเพื่อจะได้ตรวจสอบทำให้มันปลอดภัยหรือไม่ใช้จะดีที่สุดอย่างผมทุกวันผมไม่ใช้นะครับผมจะไม่ใช้เสียงเพลงละ นะขี้เกียจมาต้องมาแก้ปัญหาที่หลัง ซึ่งที่สร้างรายได้นะครับก็เป็นการเรียนรู้นะครับเป็นการเรียนรู้ ท่านที่ทำมานานแล้วก็ฟังได้ครับก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกันเนาะเป็นการฟื้นฟูก็แล้วกัน นะก็รู้แล้วผมก็ทำไปตั้งเยอะตั้งแยะ สุดท้ายก็ต้องมานั่งเครียดเนาะ จะปลอดภัยครับ รอเราไปได้แบบ เยอะๆหรือเราผ่านการสร้างรายได้กัน เราจะเรียนรู้มากขึ้นเวลาอยู่ครับ <laughs> แต่คงอีกนานกว่าจะลบหมดนะครับก็ฝากไว้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้ท่านโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จไวๆครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดียามค่ำครับสวัสดีครับก็ทักทายทุกท่านนะครับมีความสุขยามเย็นนะครับ ผมก็ภารกิจเสร็จแล้วครับก็เลย ลบไม่หมดลำโพงแดงก็มาอีกประมาณนี้ เดือนนี้มา4รอบแล้วครับลำโพงแดงมาแต่ละรอบก็10กว่าคลิป10กว่าคลิป นะครับอันนี้ก็คือบทเรียนคือ ลบไม่หมดลำโพงแดงก็มาอีกประมาณนี้ เดือนนี้มา4รอบแล้วครับลำโพงแดงมาแต่ละรอบก็10กว่าคลิป10กว่าคลิป นะครับอันนี้ก็คือบทเรียนคือ ตอนนี้ผมต้องมาตามลบนะครับท่านนึกดูที่เป็นพันคลิปจะลบได้ยังไงดีเนาะเพื่อจะให้ผ่านการสร้างรายได้ ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้เสียงเพลงกับการใช้สติกเกอร์หรือเอฟเฟกต์ต่างๆตรงนี้ถ้าไม่ใช้จะดีที่สุดครับประสบการณ์ที่ผมเจอมาก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันก็เลยเน้นกับท่านที่กำลังเปิดโหมดสร้างอาชีพหรือ คนที่กำลัง สะสมนะตอนนี้ต้องมาลบ ต้องมาลบคลิปที่มีเสียงเพลงโดยเฉพาะเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะครับ คือมันก็ยากอะท่านลองคิดดูซิว่าคลิปที่มีเสียงเพลงแล้วเป็นเพลงลิข ให้ระยะเวลานะครับให้ประสบการณ์เรามากขึ้นเราจะรู้ว่าได้ประสบการณ์มาส่วนหนึ่งซึ่งไม่อยากจะให้ท่านพลาดโอกาสนะครับเวลาเรา ไม่รู้หรือเราทำลงไปแล้วเหมือนผมนะครับ พอผมไม่รู้ ลบไปหมดลำโพงแดงก็มาอีกประมาณนี้ เดือนนี้มา4รอบแล้วครับลำโพงแดงมาแต่ละรอบก็10กว่าคลิป10กว่าคลิป นะครับอันนี้ก็คือบทเรียนคือมันติดลำโพงแดงก็ต้องไปลบทิ้งอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมือใหม่ยังมีคลิปไม่เยอะท่านกำลังเริ่มสร้างไงครับก็สามารถจะไปตรวจสอบแล้วก็ไปลบ เครื่องมือน้อยที่ให้เราได้ใช้เยอะแยะทั้งคลิปสั้นคลิปยาวใช่ไหมทั้งข้อความรูปภาพทั้งสตอรี่ทั้งอะไรสดทั้งรี เป็น ความรู้นะครับประสบการณ์นะครับที่อยากแบ่งปันให้กับมือใหม่หรือท่านที่กำลังเปิดโหมดสร้างอาชีพนะครับเพื่อจะได้ตรวจสอบอยู่แต่ก็ยังไม่หมดครับไม่จบไม่สิ้น นั่นคือการในช่องสตอรี่แล้วก็ในช่องคลิปสั้นนะครับการใช้สติกเกอร์ครับซึ่งผมก็อยากจะมาคุยในเรื่องของสตอรี่กับคลิปสั้น สำหรับมือใหม่กันแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่เพราะว่าผมก็ หรือการใช้เสียงเพลง นะครับก็อยากจะฝากกันแล้วกันนะครับฝากด้วยความเป็น ผู้ที่ทำมานานเพราะท่านกำลังเริ่มต้นนั้นยังไม่สายนะครับที่จะปฏิบัติ ส่วนท่านอื่นๆที่ทำมาเยอะแล้วนะครับก็ลองไปทบทวนตัวเองดูทุกวันผมก็พยายาม นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทางเฟซเขาจะมีเครื่องมือ ครับสวัสดียามค่ำครับสวัสดีครับก็ทักทายทุกท่านนะครับมีความสุขยามเย็นนะครับ ผมก็ภารกิจเสร็จแล้วครับก็รีบสร้างรายได้นะครับก็เป็นการเรียนรู้นะครับเป็นการเรียนรู้ ท่านที่ทำมานานแล้วก็ฟังได้ครับก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกันเนาะเป็นการฟื้นฟูกันแล้วกัน นะก็สิทธิ์ไม่ใช่เพลงต้นฉบับคือคลิปไหนอ่ะบางครั้งเราทำมานานใช่ไหมนานมากอ่ะ อย่างผมทำมา8 เดือนเป็นพันคลิปท่านนึกดูที่คลิปไหนเป็นเพลงลิขสิทธิ์เราก็ต้องแล้วกันเพราะบางคนเนี่ยเขาใช้ได้เต็มที่ครับยอดวิวเยอะมากแต่เขาไม่ได้เปิดโหมดนะเขาไม่ได้เปิดโหมดเขาทำสนุกสนุกหรือเขาอาจจะมีรูปแบบอื่นต้องมานั่งทำหลายอย่างมันก็ไม่หมดไม่จบไม่สิ้นสักทีครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นความรู้ก็แล้วกันว่าเวลาอยู่ครับ <laughs> แต่คงอีกนานกว่าจะลบหมดนะครับ ก็ฝากไว้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้ท่านโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จไวๆครับผมสวัสดีครับรู้แล้วผมก็ทำไปตั้งเยอะตั้งแยะ สุดท้ายก็ต้องมานั่งเครียดเนาะมิกทั้งแรงบันดาลใจ นี่สิ่งที่เป็นเครื่องมือที่เขาให้เราใช้แล้วก็มีหลายตัวที่สามารถสร้างรายได้ได้ ทำให้มันปลอดภัยหรือไม่ใช้จะดีที่สุด อย่างผมทุกวันผมไม่ใช้นะครับ ผมจะไม่ใช้ไอ้เสียงเพลงละ นะขี้เกียจมาไอ้ต้องมาแก้ปัญหาที่หลัง ซึ่งทำให้มันปลอดภัยหรือไม่ใช้จะดีที่สุด อย่างผมทุกวันผมไม่ใช้นะครับ ผมจะไม่ใช้ไอ้เสียงเพลงละ นะขี้เกียจมาไอ้ต้องมาแก้ปัญหาที่หลัง ซึ่งเพราะท่านกำลังเริ่มต้นนั้นยังไม่สายนะครับ ที่จะปฏิบัติ ส่วนท่านอื่นๆที่ทำมาเยอะแล้วนะครับ ก็ลองไปทบทวนตัวเองดู ทุกวันผมก็พยายามได้มาแบ่งปันความรู้นิดหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่ก็แล้วกัน รอบนี้อยากจะแบ่งปันให้กับมือใหม่ นะครับ หรือท่านที่กำลังเปิดโหมดมืออาชีพมือน้อยที่ให้เราได้ใช้เยอะแยะทั้งคลิปสั้นคลิปยาวใช่ไหมทั้งข้อความรูปภาพ ทั้งสตอรี่ทั้งอะไรสดทั้งรีเพราะท่านกำลังเริ่มต้นนั้นยังไม่สายนะครับ ที่จะปฏิบัติ ส่วนท่านอื่นๆที่ทำมาเยอะแล้วนะครับ ก็ลองไปทบทวนตัวเองดู ทุกวันผมก็พยายาม ตอนนี้ผมต้องมาตามลบนะครับ ท่านนึกดูที่เป็นพันคลิปจะลบได้ยังไง สิทธิ์ไม่ใช่เพลงต้นฉบับ คือคลิปไหนอะบางครั้งเราทำมานานใช่ไหมนานมากอะ อย่างผมทำมา8 เดือนเป็นพันคลิปอะท่านนึกดูที่คลิปไหน